สวัสดีค่ะ ดิฉันนางดวงใจมะเดื่อค่ะ เป็นประธานกลุ่มธูปเทียนหอมค่ะ ของอำเภอเหล่าเสือโก้กค่ะ ของเราก็จะมีเทียนเจลค่ะ ที่ตกแต่งด้วยหอยค่ะ รุ่นนี้ 39 บาทค่ะ แล้วก็จะมีใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็ 59 ค่ะ นี่ตกแต่งด้วยดอกไม้ก็ 89 ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นเทียนหอมค่ะ อันนี้ 49 ค่ะ เป็นรูปขนมค่ะ 69 รุ่นนี้ แล้วก็เป็นเหมือนตกแต่งด้วยหอยตรงรุ่นนี้ก็เป็นเทียนหอมเหมือนกันค่ะ จุดแล้วจะมีกลิ่นหอมค่ะ 39 ค่ะ
เทียนหอมนี่สรรพคุณมีช่วยอะไรบ้างคะ
เวลาจุดแล้วจะมีกลิ่นหอมค่ะ
แล้วก็สามารถนำเป็น
เป็น
ของฝากของที่ระลึก
ค่ะ เป็นของฝากของที่ระลึกได้ค่ะ
สุดท้ายนี้ขอให้พี่ดวงใจฝากเบอร์โทรติดต่อหน่อยค่ะ
0857711450 ค่ะ 119 หมู่ 13 บ้านโพนเมือง ตำบลโพนเมือง อำเภอเหล่าเสือโก้ก จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ